ผมจะใช้ 4 ปีที่มีอยู่ วางตัวให้เป็นกลางอย่างดีที่สุด และใช้ทุกความสามารถที่จะพัฒนาองค์กรนี้ให้มีขีดสมรรถนะสูง เป็นระบบราชการที่ทันสมัยตอบสนองต่อพี่น้องประชาชน และตอบสนองต่อการทำงานของเพื่อนสมาชิกได้อย่างเต็มศักยภาพ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ ครับกับผมนายประเสริฐจันทรรวงทอง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรระบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย กับผมขอเสนอคุณปดิพัทธ์ สันติภาดา เป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับมีผู้รับรองถูกต้องนะครับ
และสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านครับผมปดิพัทธ์ สันติภาดาผู้แทนราษฎรจากจังหวัดพิษณุโลกเขต1ครับ ขอบคุณนะครับอันนี้เป็นเกียรติอันยิ่งใหญ่แล้วก็เป็นความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ที่ผมจะมีโอกาสได้สนับสนุนองค์กรที่เรียกว่าเป็นกระบวนการนิติบัญญัติ และสนับสนุนงานของท่านประธานที่ได้รับเลือกและความไว้วางใจจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ในความตั้งใจที่ผมอยากจะนำเสนอกับสภาแห่งนี้ได้พิจารณา ก็คือการที่เราอยากจะเห็นประชาชนกลับมามั่นใจ ในสภาผู้แทนราษฎรอีกครั้งหนึ่ง ในกระบวนการนิติบัญญัติที่กฎหมายทุกฉบับจะได้รับการพิจารณา อย่างมีประสิทธิภาพ เราจะทำให้สภานิติบัญญัตินั้นกลับมามีตัวตนและศักดิ์ศรีโดยที่ไม่อยู่ใต้อานัตของฝ่ายบริหาร ซึ่งนี่เป็นสิ่งที่ถูกต้องตามรัฐธรรมนูญที่พวกเราควรจะต้องยึดถือและสนับสนุนให้เกิดขึ้น และเมื่อผมได้ มีโอกาส ดูภารกิจของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร สิ่งนี้ เป็นสิ่งที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของผมเป็นอย่างมาก คือสำนักงานเลขาธิการผู้แทนราษฎรจะเป็น Smart Parliament Smart Parliament คือการเสริมสร้างกระบวนการนิติบัญญัติให้มีคุณภาพตามมาตรฐานสากล ท่านประธานครับเพื่อนสมาชิกครับ การที่เราจะสามารถพัฒนากระบวนการนิติบัญญัติให้มีประสิทธิภาพได้นั้น เราจำเป็นที่จะต้องมีความมุ่งมั่นที่จะยกระดับกระบวนการนิติบัญญัติทั้งหมดให้มีมาตรฐานสากลให้ได้ และเรียกความเชื่อมั่นศรัทธาไม่ใช่แค่เพียงในประเทศเท่านั้นแต่ในความร่วมมือระหว่างประเทศด้วย สิ่งที่ผมอยากจะนำเสนอ คือกระบวนการตรวจสอบนิติบัญญัติที่ประชาชนสื่อมวลชน และเพื่อนสมาชิกจะสามารถติดตามกระบวนการของการผ่านร่างกฎหมายต่างๆได้อย่าง โปร่งใส ได้อย่างมีประสิทธิภาพและสามารถทำให้ประชาชนผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย กับกฎหมายฉบับต่างๆนั้นสามารถที่จะติดตามกฎหมายได้ เพราะนี่คืออำนาจที่พวกเขาเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตย นอกจากนั้นเรายังคิดถึงการที่จะแปล กฎหมายที่ผ่าน มติในวาระ3ของสภาผู้แทนราษฎร และมีการบังคับใช้แล้วนั้นให้เป็นภาษาอังกฤษ เพื่อที่เราจะสามารถแลกเปลี่ยนองค์ความรู้และเป็น Smart Parliament และสามารถยกระดับของเราในการเรียนรู้ร่วมกับอาเซียนและประชาคมโลกได้ เรายังคิดถึงการที่เราจะมีความร่วมมือในเวทีรัฐสภาระหว่างประเทศอีกหลายด้าน โดยเฉพาะการเสริมสร้างบทบาทความเท่าเทียมกันของสมาชิกที่เป็นความหลากหลายทางเพศ สมาชิกที่เป็นyouth นะครับคนที่อายุต่ำกว่า 30 ให้มีบทบาทในการขับเคลื่อนสภาอย่างเข้มแข็ง และแน่นอนคือบทบาทของสตรีที่จะต้องได้รับการส่งเสริมให้มีความเท่าเทียมเกิดขึ้นในสภาแห่งนี้ ท่านประธานครับ ผมอยากจะเห็นสิ่งที่ประชาชนนั้นมีส่วนร่วมทางการเมือง โดยที่ไม่ใช่แค่เลือกตัวแทนของเขาเข้ามาทำงานที่สภาแห่งนี้ แต่กระบวนการรับฟังความคิดเห็นของการตรากฎหมายต่างๆจะต้องทำอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เราถูกวิพากษ์วิจารณ์หลายอย่างนะครับว่าการรับฟังความคิดเห็นนั้นทำไปเพียงแค่เป็น สิ่งที่ต้องทำตามระเบียบหรือไม่ แต่ด้วยการสนับสนุนและด้วยการที่ผมสามารถที่จะเสริมสร้างนะครับจะทำให้การมีส่วนร่วมของประชาชนในกระบวนการตรากฎหมายต่างๆนั้นความคิดเห็นของพวกเขาถูกสะท้อนเข้ามาที่สภาผู้แทนราษฎรอย่างเต็มที่ ประสบการณ์ 4 ปีของผมที่เป็นประธานกรรมาธิการพัฒนาการเมือง การมีส่วนร่วมของประชาชน และสื่อมวลชนนะครับ ทำให้ผมเห็นชัดเจนว่าประชาชนมีความตั้งใจเป็นอย่างยิ่ง ที่พวกเขาจะนำเสนอกฎหมายของพวกเขาเข้ามาที่สภาแห่งนี้ และด้วยสิทธิตามรัฐธรรมนูญคือการเข้าชื่อเสนอกฎหมายนั้น สามารถทำได้และถูกนำมาพิจารณา นอกจากนี้นะครับเราอยากจะเห็น การบริหารจัดการองค์กรที่มีสมรรถนะสูง ผมคิดว่าการที่เราผสานเอาประสบการณ์ของท่านประธานสภา และความ ทันสมัยและความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่จะมีการสนับสนุนเข้ามานั้น จะทำให้องค์กรที่เรียกว่ารัฐสภาสำนักงานเลขาธิการสามารถมีขีดสมรรถนะสูงและสามารถบริการประชาชนและบริการเพื่อนสมาชิกได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้นเป้าหมาย ขององค์กรและเป้าหมายของผมนั้นเป็นเรื่องเดียวกัน คือการ ถ้าผมได้รับการมอบหมายจากท่านประธานรัฐสภาและประธานสภาผู้แทนราษฎร ผมจะใช้ 4 ปีที่มีอยู่ วางตัวให้เป็นกลางอย่างดีที่สุด และใช้ทุกความสามารถที่จะพัฒนาองค์กรนี้ให้มีขีดสมรรถนะสูง เป็นระบบราชการที่ทันสมัยตอบสนองต่อพี่น้องประชาชนและตอบสนองต่อการทำงานของเพื่อนสมาชิกได้อย่างเต็มศักยภาพ ผมขอความไว้วางใจจากเพื่อนสมาชิกด้วยนะครับ หลายท่านเคยมีประสบการณ์ในการร่วมงานกับผมในกรรมาธิการต่างๆผมคิดว่าท่านประจักษ์ในความเป็นกลางและในความที่ตั้งใจที่เราจะสามารถยกระดับทุกภาคส่วนองคาพยพของรัฐสภาให้ดีขึ้นได้ เพราะฉะนั้นนะครับ ในโอกาสนี้ผมอยากจะขอ ให้ท่านสมาชิกได้มอบความไว้วางใจให้ผมได้ทำหน้าที่นี้ ผมมีความมั่นใจและมีคำสัญญาว่าผมจะสนับสนุนการทำงานของประธานสภาผู้แทนราษฎรให้ดีที่สุด และจะ บริการ สมาชิกทุกท่านอย่างเท่าเทียมกันอย่างปราศจากอคติ และจะทำทุกวิถีทางที่จะทำให้กระบวนการนิติบัญญัติของเรานั้น เต็มไปด้วยความสง่างาม และมีประสิทธิภาพให้ได้ครับ ขอบพระคุณครับ